โรยเกลือ
รถไฟจริงด้วย
เดี๋ยวผมเปิดไฟให้
นี่แหละข้อดีของคนสี่คนเรามีคนเปิดไฟให้แล้ว
<laughs>
ข้อดีของการเล่นสี่คน
อย่าลืมใส่ GoPro ไปด้วยเนอะ
อ้าวต้องใส่ใส่ด้วยเหรอครับ
เพื่อมี ghost orb จะได้ลดระยะเวลา เอาขาตั้งกล้องไป
เอาเกลือไปดีกว่า
มี orb ไหมนะ
<coughs>
เดี๋ยวผมไปดูโซนบีให้
อันนี้มันขึ้นไงวะ
อุณหภูมิปกติยังครับ
ยังยังไม่เปิดกำลังเดินไป หาทางขึ้นอยู่ ฮะมีเสียงมีเสียงห้องน้ำห้องน้ำล่าง
ใครเปิด เปิดน้ำ
หืม
ห้องน้ำล่าง ห้องน้ำล่างด้านซ้าย
ห้อง ห้องน้ำโซนเอ
ได้ครับผม
ห้องน้ำโซนเอ
อี เอ็ม เอฟ ลั่นสอง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ที่
มีใครมีกล้องไหม
เออเออเอามาเอามาเอามาอยู่ภูมิเอามา
สาม
อี เอ็ม เอฟ ตรงไหนครับ น้ำดำ
แต่อันนี้มันมันไม่มีที่แอบใช่ไหมต้องต้องเดินอย่างเดียว
เดินเดินวน
นี่ไง เดินวนตรงนี้ก็ได้ ถ้าไม่ใช่น้องแนน
ถ้าเป็นแน่นอะ
ไม่เจอง่ายจัง
เอ้ยผมไม่ได้เอามาเลย หยิบตอนแรกว่าจะเอามาแหละแต่หยิบเกลือมาละ
Where are you? Where are you? Are you here?
หยิบเกลือแล้ว
ปิดแถวน้ำแล้ว
มีใครเอากล้องไหมครับ เอ้ย เดี๋ยว มีใครอยู่ในห้องไหมเอ่ย เดี๋ยวส่องกดออฟให้
มีเรา มีเรา เรา มีเรา
งั้นรอแป๊บนึง
อู้ เขียนละ ใจคอไม่ดีเหมือนน้องแนทเลยว่ะ
ด้วย
แป๊บนึงนะ มีฟีด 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 บัญชีและไม่เกี่ยว อ่ะ เดี๋ยวจะปิดไฟนะครับ ล่าบอกด้วยนะ อ่ะ เห็นไหมครับ
ไวไว writing fitting แล้วก็
สักครู่นะครับ หารูป
ตอนนี้หลักฐานมี writing freezing แล้วก็อะไรครับ
สองอย่างครับ สองอย่าง
เลมอนครับ
ยังไม่เจอ นี่หันมุม หันขวาหน่อยครับ
ให้เดินบอกนะ อุ้ย เล่นประตู
มี มี มีกดออฟ เจอกดออฟแล้ว
อีเหี้ยผีมา มันเอะใส่หน้า อยู่ไหน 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 ขอโทษคำหยาบค่ะ
แล้วหรอเป็นอะไรกับยูเลเนี่ย
มันเอะ มันเอะใส่เมื่อกี้ อยู่ไหนอะ อยู่ไหน
มาเอาผิดข้าว
กด Lighting ใช่ไหมครับ มี
มี มีครับ
Freezing ยูเรอีอะ
เมื่อกี้น้องออกมา มันเอะใส่พี่ พี่ได้ยินเสียงหัวใจพี่
เก็บ motion กับถ่ายรูป
จัดไป
ยูเลลักกี้มันยูเลหลายเกมแล้วนะผมที่บ้าน
มันน่าจะชอบเราหรือเปล่านะ
น้องแนนไม่มาหาเลย
Sanity ยังเยอะอยู่
ปกติน้องนั้น น้องนั้น เอ่อ เขาเป็นดาวเด่นฮะ โชว์ตัวลำบากนิดนึง โอ้ ปิดประตูใส่ด้วย เฮ้ย น่ารัก โมชั่น
ถ่ายผี motion motion เอาไปแล้วเนาะโอเคมีใครจะอาสาหากระดูกกับผมไหมเดินเล่น
ได้นะ
อ๋อ motion ไปสอง
โอเค งั้นเอากล้องถ่ายรูป เอาไม้กางเขนไปตักน้องหน่อยก็ได้
หลักการมันก็เหมือนเดิมใช่ไหมถ้าค่าสติเราเยอะมันก็ฮันเราไม่ได้ใช่ไหมครับ
หัน
ยูเลอยากหันก็หัน
อีสัตว์แล้วคือยาแก้ปวดมานี่ยูเลอี
เมื่อกี้น้องออกอะ แต่
ถ่ายไป <laughs>
น่าจะอยู่ไอ้ที่กำแพงกั้นๆเป็นบล็อกอะ หัวใจมันเต้น แต่หาน้องไม่เจอปิดไฟแล้วนี่
เวลาหนีหนีหนีมันหนีคนเดียวไม่ได้ต้องหนีเป็นกลุ่ม
นี่เป็นกลุ่มใช่ไหม ให้พี่เลือก อ๋อ เจอไวเพราะเรายังไม่ได้เปิดไฟ
ใช่
โอเค เปิดไว้แล้ว
เปิด
เราไปเล่นกับมันในในห้องครัวก็ได้นะล่อมันมา ต้องพูดอะไรว่าอะไรนะครับที่มีคนบอกว่าต้องเฮ้ย
มัดลีแมรี่
จะผีจัง เมดี้แมรี่
Lady Mary
เมดี้แมรี่
Lady Mary
แมรี่แม
Mary Mary Mary
รี่แมรี่แมรี่ใช่ไหม
บลัดดี้
บัดดี้แมรี่
Bloody Mary
ดี้
D
แมรี่
Mary
แอทโฮ
ฟังดี้แมรี่
Bloody Mary
ดี้
แอทโฮ
Bloody Mary
แมรี่
อ่ะ
Show yourself
Show yourself Bloody Mary
บัดดี้แมรี่
ไฟเขียวนะ motion อะ
เขียวไหนเอ่ย
ตรงข้างประตูอะ
ทำไม
Show yourself. Hello. Show yourself. Show yourself. Are you here? Are you here? Are you here?
บัดดี้แมรี่
Bloody Mary
ไม่เห็นได้เป็นอะไรเลย อยู่โฟ
Hello.
Fuck you for
Hello. Show yourself. Show yourself. อะไรตกอ่ะ
มกรา
Show yourself.
มกรากุมภามีนาเมษา
กุมภามีนาเมษา
<laughs> You know this song ไหม Ghost เอาดิ Hello.
มันโกรธละ
เหลือแค่ถ่ายผี
motion ผ่านแล้วใช่ไหม
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ที่ไม่ติด
เดี๋ยวถ่าย อุ้ย
ผีขึ้นสิบ
มาดิ
มกรากุมภามีนาเมษา
อา เมษา
กล้องไปไหน
เอามาเอามา
กล้องอยู่กล้องกล้องอยู่ข้างในตัวหนึ่ง
กุ๊กกุ๊กกู
ข้างหน้าห้องน้ำเลย
Hello. Do something. Do something. Come on. Show yourself. Fuck you. Bad ass. Come on. Come out.
ให้แดดดี้
มาแล้วอยู่ไหน อยู่ไหน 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 เออ อยู่เนี่ย อยู่ไหน อยู่ไหน <laughs> มันมาแต่เงาอ่ะ หันแล้วแหละหลังจากเนี้ย
เออ
มาดิ
เรารอเตรียมตัวกันเถอะพี่
ยังไม่ยังไม่ยังถ่ายไม่เจอ
มา คือมันไม่รู้อยู่ไหนระหว่างช่องสองสามช่องนี่มันเป็นช่องอาบน้ำอ่ะ แต่มันได้ยินเสียงเออ แบบหัวใจเต้นอ่ะ แต่ไม่เจอตัว
ตอนนั้นเดินทั่ว
Show yourself.
ติดไอ้ motion ไว้หน้าห้องอ่ะมันติดแล้ว
Show your show yourself.
ไม่มีใครกล้าเข้ามากับผมกับพี่เปาเลยเหรอมามามาอยู่เป็นเพื่อนกันก็ได้
Show
ไม่เข้ามาเอากล้องอยู่
เออเปิดน้ำ เปิดน้ำไหน ก๊อกไหน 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 ก๊อกไหน
แล้วอยู่แล้ว
น้ำน้ำ
ก๊อกในสุด โอเค
ฟัสดี้แมรี่
ห้าบาท
Mary
Where are you?
ฟัสดี้แมรี่
Where are you?
ไม่ทันแล้วหรอมั้ง
Show yourself.
Where are you?
Show yourself. Hello.
ศูนย์ศูนย์ยาวๆเลย
Hello. Badass, come on.
Where are you?
ไม่มีอะไรให้น้องเล่นเลยเห รอ
Where are you?
อ่ะของตก
มา อี เอ็ม เอฟ มาแล้ว Where are you?
Show yourself. Come on, come out. You know.
Where are you?
You know, come out. Come out, come out. ออกมาเร็ว
Where are you? Shit. Shit. Shit.
ทีนี้ไม่มีใครกลัวผีเลย <laughs> ชอบจัง เดินวนจะจะสามรอบเลยเนี่ยเวียนเทียน
Come on Where are you?
มันไม่โกรธนะ
Hello มันชื่ออะไรอ่ะ
มันชื่อวิลเลียมแอนเดอร์สัน
วิลเลียม Where are you?
วิลเลียม fuck you วิลเลียม noob วิลเลียม
วิลเลียม Where are you? วิลเลียม Where are you?
ไม่ มันไม่โกรธ
ผมรอถ่ายจนจนเบื่อแล้วเนี่ยรอถ่ายหน้าประตู
วิลเลียม Where are you? มันไม่มา
มันไม่มา
มันกลัวจนหดไปแล้วเหรอเดินกันเยอะขนาด
Show yourself.
สมอง
Where are you?
Show yourself.
อันมี
สมองกูเหลือยี่สิบ
สมองเลยยี่สิบน่าจะมาได้แล้วนะ
แล้วแล้ว
มาแล้ว มาดิ มาดิ
ไปเที่ยวท่าแล้ว
เออ เดินใส่ด้วย ไปเหรอไปแล้ว
ผ่านแล้ว กลับบ้าน
ผีถึง
อุ้ยยังเดินตามมาอีกอะไม่ทันน่าจะเดินตาม ฮาจัง
เดี๋ยวออกเดี๋ยวออกมันก็หันแล้ว
เดี๋ยวพอออกประตูปุ๊บ อย่าทิ้งเราสิ
หันต่อ
เราคนสุดท้ายอะเรามีความเสี่ยงนะ
มันปิดประตูใส่หน้าแน่
เรามีความเสี่ยงนะ
มันน่าจะอยู่แถวหลังประตูปะผมเดา
มาอยู่ในน้ำเลยสุดเลยอ่ะ
เอาเนี่ย
มันอยู่ในห้องน้ำสุดอะแต่มันเกิดแบบ มองไม่เห็นนั่นไง
ยังไง ขึ้นบันไดเลย
ว่าแล้วว่าแล้วผีดิ
ขึ้นบันไดเลย
เป็นแพทเทิร์นที่แบบ
ผมบอกมาแล้ว
มาใครจะ
โชคดีนะ
ผียังอยู่ในห้องน้ำอยู่
ดีแอบเลยดี
ในสุดห้องพยาบาล ห้องพยาบาล ปลอดภัยสุด
มันจะเดินขึ้นบันไดซ้ายมาเปล่า
โอเคออกละออกมาแล้ว
ขึ้นอยู่แล้วแหละ ขึ้นแหละ แต่แบบ
นี่ฮะ
เฮ้ย มันตามเสียงว่ะ เอาไงดี มันมาแล้ว มาแล้ว
แอบแล้ว แอบหลังตู้แล้ว <chuckles> มา มาทางนี้มา เดินมา <chuckles>
มาแล้ว เปิดประตูด้วย ไม่นะ
วิว
อ่ะหยุดแล้ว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 
เยี่ยมดีเยี่ยม
ไป ไป หยุดแล้ว วิ่ง <chuckles> วิ่ง
หยุดแล้ว
วิ่ง วิ่ง
ชิปเลยจังหวะนี้ชิปซีเลย
อะไรแล้ว ไม่มีใคร เอ้ยพี่มันมันกดตรงนี้ยังไงอะ
ก็นี่ไงน่ะขาว
เอา เออมีอะไรน่าทำละ
เออ จบแล้ว <laughs>
<laughs> ผีเล่นตัวผีเล่นตัว ผีบอกว่า มากลับมาเล่นกันก่อนเหรอ
ไม่มีใครสนใจไปถ่ายกระดูกด้วยกัน <chuckles>
<laughs> ใครบอกว่าจะไปถ่ายกระดูกแล้วเมื่อกี้
จะไปถ่ายไหมล่ะ
เอาแล้ว
เดี๋ยวนะมีฟรี
โอ้โฮ
โอเค
ที่เหลือเก้า
มี
เลิกแล้วเนาะเลิกกันแล้วใช่ไหม
เฮ้ย เดี๋ยว ๆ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 
ยังไม่ตอบเหรอ
ตอบแล้ว ๆ โอเค
โอเค โอเค
อ้าว ปิดไมค์ปิดไมค์
ผิดไหม
กินยาเล่นดีกว่า <chuckles>
มีคนติดบั๊ก <laughs> โอเคเดี๋ยวผมไปแล้วนะเจอกัน
ได้ครับ
ๆโอเค
เจอกัน
ครับ
โอ้โฮ สองร้อยสี่สิบ อัน อ๋อ ผมเครียดใช่ไหม เดี๋ยวผมออกแล้วเดี๋ยวให้เครียดแทนแล้วกัน
ฮะ
ไม่ เดี๋ยวผมออกแล้วเดี๋ยวให้เลือก เลือกด่านแทน
อ๋อ ได้ น้องน้องลินยังอยู่ไหมจ๊ะ หรือว่าไปกับเขาด้วย
อยู่อยู่อยู่ค่ะ
เดี๋ยวพี่หา เนี่ยหาหาคนให้ ห้องสิบหก อืม ใครเป็นหัวห้องเอ่ย ใครมีกากบาทสีแดง
อ๋อ เราเล่นเล่น
น้องภูมิลืมออกจากเกมหรือเปล่านะ อัพ อีดิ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 ยังไม่พิมพ์เลย ล็อกจัดจัด